คือปกติหมอจะวิเคราะห์หน้าให้ฟรีนะ คนที่ inbox มาหาหมอแต่ช่วงหลังเนี่ย เอาพูดกันง่ายๆนะ หมอกลัวจะเกิดดราม่าตรงที่แบบว่า คือด้วยความที่หมอเป็นน่าจะเป็นคนแรกๆนะคะ นอกจากอาจารย์แล้วน่าจะเป็นคนแรกที่หมอออกมาพูดว่าทำไมการฉีดฟิลเลอร์ต้องฉีดแบบ lifting ฉีดแบบเก่ามันมีผลยังไง ทีเนี้ยมันอาจจะไปกระทบ คนที่เขาใช้เทคนิคเก่า แล้วก็เกิดการตีความไปว่าหมอแบบมาพูดว่าการฉีดเทคนิคเก่าๆมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ มีความระมัดระวังในการวิเคราะห์หน้ามากขึ้นนะ ช่วงหลังหมอก็เลยจะบอกใน inbox ไปว่าจริงๆ ถ้าตั้งใจจะไปฉีดกับหมอคนไหนอ่ะ ควรจะให้หมอคนนั้นวิเคราะห์หน้า เพราะว่าหมอแต่ละคนก็จะวิเคราะห์หน้าต่างกันนะ หมอก็ออกตัวว่าหมอใช้เทคนิคแบบนี้ การวิเคราะห์หน้าหมอจะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็จะมีความรู้สึกว่าการฉีดเทคนิคของหมอเนี่ยใช้ฟิลเลอร์เยอะหรือเปล่า ฟิลเลอร์ยกหน้าเนี่ยเป็นการฉีด ที่ไปแก้ปัญหาแต่ละชั้น ดังนั้นถ้าคนไข้มีคนไหนมีปัญหาเกือบทุกชั้นเนี่ยมันต้องใช้ฟิลเลอร์ต่างกัน พอถามเรื่องใต้ตาของกับหมอมาหมอจะบอกเลยว่าถ้ามีปัญหาที่กระดูกก็ต้องทำกระดูกเบ้าตาใหม่โดยใช้ฟิลเลอร์ตัวแข็ง ทำแล้วยังเหลือส่วนของร่องน้ำตาลึกมันก็ต้องใช้ตัวอ่อน ทีนี้ถ้าคนไข้เอาเอาวิธีการนี้ไปเทียบกับ คนที่เขาใช้เทคนิคเก่าๆที่เขาใช้ตัวอ่อนกลบเลยมันก็จะใช้ฟิลเลอร์แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย คือต่อไปนี้หมอก็จะเลยมีคำพูดลงไปในใน inbox ว่า คือถ้าตั้งใจจะไปฉีดกับหมอคนไหนให้ให้หมอคนนั้นเป็นคนวิเคราะห์ดีกว่านะ โดยที่ไม่ใช่ว่าหมอไม่อยากตอบนะ แต่หมอว่าเกิดกลัวเกิดความเข้าใจผิดนะคะ อย่างเคสเมื่อวานเนี้ยหมอก็เป็นน่าจะเป็นวันแรกที่หมอตอบแบบนี้ไปนะคะ ก็อย่าเข้าใจผิดกันว่าเออหมอไม่ไม่เต็มใจในการวิเคราะห์หน้านะคะ ถ้าถ้าหมอไม่เต็มใจหมอจะไม่ส่งรูป รูป artwork ตัวหนึ่งว่า ถ้าอยากให้หมอวิเคราะห์หน้าเนี่ยให้ส่งรูปหน้าตรงไม่แต่งหน้าไม่แต่งแอป ส่งมาให้หมอวิเคราะห์ได้นะคะ แต่ว่าพยายามอย่าเอาคำวิเคราะห์ของหมอเนี่ยไป คือเราเก็บไว้ในใจได้เรารู้สึกอ่ะหมอหมออ้อยวิเคราะห์แบบนี้นะ แต่พอเราไปฉีดกับหมอคนนี้ให้ให้รู้ไว้เลยว่าหมอแต่ละคนจะวิเคราะห์ไม่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มันไม่มีใครผิดใครถูก เพราะว่าเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเรียนมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็ ย้ำอีกทีก็คือให้หมอวิเคราะห์หน้าได้ แต่ว่าอย่าเอาไปเป็นแบบว่าเป็นข้อเปรียบเทียบแบบเฮ้ยหมอคนนี้พูดไม่ตรงกับหมออ้อยไม่ดีแน่เลยไม่ใช่นะคะ หมอแต่ละคนไม่เหมือนกัน